ตรงนี้เยอะชิบหายเลยนะครับผม ไอสัตว์ยากูก็ไม่ได้เอามา ไอสัตว์ โอ้ย ไอ้เหี้ยเกลียดพวกชอบสับ จริงๆเลย นั่นไงกูว่าละมันต้องขึ้นมากัน มาดิ อยู่นี่ อยู่นี่ มา มา มาเลย ตายช่ำ
ค่าน้ำเราไม่มีสักบาท
รู้แล้ว นี่ไง Hello what the fuck กัน เขื่อถูกร้อย มาดิ มาดิครับ หน้าตา หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย มาดิครับ อยู่ไหนหา เห็นละ เห็นละสอง เห็นสอง เฮีย ตายละ มา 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 โอ้ ตายอีกแล้ว ไม่มีใครอยู่ครับ จริงๆครับ เอาไอตัวนี้มันยังอยู่ มันย่อกันเหรอวะ นึกว่าตายไปแล้ว ยืนอยู่เฉยๆก็แตกไป ลาดกูอีก โอ้ ตุกแตกกระทะ พวกขี้ขลาดนี่หว่าเขาเรียกอะ คนที่เทพทูเขาจะลงมาชาร์จกัน เขาจะไม่เอื้อ อือหือ อือหือ เห็นเจ้าเก่า เห็นเจ้าเก่า เจ้าเก่า ไอ้สัตว์ เจ้าเก่ามา เจ้า โอ้โห สองเลยเหรอ มาดิ เล่นในโทรศัพท์นะเนี่ย ไม่ได้เล่นในคอม แสดงว่าต้องมีคน นั่นไงกูว่าละ ขึ้นมา ทำไมไม่ขึ้น มันขึ้นข้างบน คนอยู่ป้อมเยอะ เอ้าคนจริงนี่หว่า อยู่ไหนวะ เจอละ ชอบอยู่ข้างบนกันนักเหรอเรา มันไส้วะ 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 อยู่ไหนวะ คนเริ่มน้อยละ อยู่ไหนวะ ออกมาสิจ๊ะ ทำไมไม่ออกมาเหรอจ๊ะ เฮ้ย โอ้เป็นตี้ เป็นตี้อะ เราจะใช้ดาบ ใช้ดาบหนึ่งหนึ่งดิ แน่จริงหนึ่งหนึ่งดิ โอ้ อะไรวะ ทำไมไม่หนึ่งหนึ่งวะ ทำไมไม่หนึ่งหนึ่ง ดาบหนึ่งหนึ่งกันอะลูกผู้ชายตัวจริงน่ะ มันมีคน นั่นไง ข้างหลังกู ไอเชี่ย มึงรีบเกิดกันจังวะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ตามไปตามไป มันดัก ดัก ดัก อยู่นู่ ไอ้สัตว์เลือดกูเหลือน้อยไม่เอา ไอ้เหี้ยถ้าเลือดกูเหลือเยอะกูก็สู้ได้ ของวะ ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่วะกูถูกลาดอีกแล้ว ทำไมชอบลาดจัง ทำไมชอบลาดกันจัง เจ็บพี่ เหี้ย เจ็บ เล่นเยอะจนเจ็บมือ อยู่เป็นตีเลยเยี่ยบินไล่เหี้ย อะไร อยู่ไหนกัน ข้างเหรอ ไม่นี่ เจอกันอีกแล้วนะเพื่อนเรา ไอ้พวกหวงไอ้วอนี่ หวงไอ้วอไปหาที่อะไร เกลียดพวกย่อว่ะทุกคน ไม่ทัน อีนี่ใช่ไหม อีเดี๋ยวผมจะแก้แค้นให้ เพื่อนของผม มาละมาละ
พี่เก้า
อะไร
ไมครับอัปเดตใหม่ แล้วจับโลมาได้
อืม พี่ไม่เล่นไมน์คราฟแล้ว
พี่กาได้โทรศัพท์ใหม่มา
โอ้โหโมคองเหรอ โอ้โห มูคอง
คนนี้สามารถเอา skin บุคคลไปใส่ได้เหรอ
ใช่ มันอัปเดตใหม่
ไอ้ก้าว
ยัง
มาที่บอกกระโตกันมาเล่นบ้านย่าเหรอ
เออ
ไม่รู้จักของงาบ่ บัว
บอ
บัว
มันก็นั่งอยู่หม่องบันไดตรงนี้ล่ะ อีกอย่างมึงไปบ้านมึงไป
ก็ต้องไปกันปะ ก้าวด่าเราเป็นเด็กดื้อเหรอ ใช่ไหม
มึงเป็น มึงมันบ่แม่นเด็กดื้อมึงมันเด็กโง่
เอาชีวิตรอดดิเตอร์ ไปต่อไปกันปะ
อยู่นี่
ไม่ต้องใส่มอหรอกเตอร์
ฮั่นแน่
พี่ก้าว ของเราสามารถเสกใจแอนซอมบี้ในโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
ฟันชเวบ ช่างแม่ง
สามารถทำได้ไหมอ่ะ
ช่างแม่งไง กูบอกว่าช่างแม่งไง
สามารถ
เดี๋ยวกูเตะแม่ง
พี่ก้าวในโทรศัพท์สามารถเสก command block ได้ไหมอ่ะ
ได้
เหรอ
มึงจะโง่กันทำไม
ทำไม อัพฮาร์ดว่ะ ก็ให้พี่ก้าวเสก command block ให้หนิ ก็ให้พี่ก้าวเสก command block ให้ดิต่อ
แตกเฉยยัดเข้
สามสิบสามสิบสามสิบห้าคนนะ ป้ากู
อ้าว ถูกข้างล่างด้วย กูเตะนะ นับหนึ่ง
แผลพี่ก้าว
นับสอง
พี่ก้าว ขอถามเรื่องนึง ไอ้ทำไมก็ให้โน่มาเสก command block ให้ทำไมทำไมไม่สำเร็จเนี่ย
มันโง่
เออมันไม่ได้กดเสกใช่ไหม มันโคตรงูคุณนานบอกมันเขียนยาวนี่ เออ การเสก command block มาซีต่อเลย ตัดไม้ข้างในต่อ
ไปไปบ้านมึงไป
เย้ พี่ก้าวเสก command block นะ
อย่ายิงกูคนเดียวดิไอ้สัตว์
พี่ก้าวเสก command block
ว้า
เออ
ไปบ้านมึงไป มึงกลับไปพิมพ์หาเบิ่งใน YouTube เนี่ยยิงโง่
ไม่ไม่ต้อง เราเสกมา
เอ้า โง่หรือฉลาดวะนะ มันยิงอยู่ไหนกันวะเนี่ย เห็นละ ย่อเหรอ ไอ้พวกย่อวะเหี้ย มาดิ ถึงแม้เป็นเด็กกระโปรงแต่ก็ห้าวได้อ้า ไอ้วะไอ้วะเอือ ไม่น่าปูเลยกู มา ตั้งนะโมนะมันโกเจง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 แรงเจงเจง ไอ้สัส ไอ้สัส เฉียบ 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 บักคิงทำน้อยลูกพ่อปึ๊บปึ๊บกูปิดไว้ ปึ๊บ กูก็บอกมึงอยู่ว่ากูไม่มียา มึงก็เกิดข้างกูจังเนาะ กูเป็นคนที่โชคร้ายเหรอวะ ใช่ไหมวะ เกิดข้างกูดีจัง ไอ้สัส ทำไมไม่ตายทำไมกูอยู่ไกลๆแม่งเสือกตาย ไปเลยบักคิงเพื่อนรัก นายต้องอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย เอื้อ ไอ้พวกชอบร้อย บักคิงเพื่อนรัก นายต้องอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย สัญญาสิ บ่อย ไอ้สัส สกุชา เอื้อ ไม่นะไอ้คิงเพื่อนรัก ไอ้สัตว์ ใครเป็นน้องมึง ไม่ไอ้คิงเพื่อนรัก กูตั้งชื่อเหยี่ยวกูว่าอะไรวะ ดูที่ลูกพ่อลูกพ่อกูอยู่ไหน ลูกกูอยู่ไหน แกเป็นคุณค่า แกเป็นคุณค่าหมาค่ะเอ้ยเหยี่ยวค่ะ ลูกกูอยู่ไหน ไอ้สัตว์ ใครมา มึงฆ่าหมากูใช่ไหมไอ้เหยี่ยวกูใช่ไหมไอ้สัตว์กูดูจอห์นวิกมากเกินไป เออ เฮ้อ ผมสายตาไม่ดีครับ ดังนั้นได้โปรดอย่ายิงตอนที่คนอื่นเขากำลังสู้อยู่ เข้าใจยังครับ อากูเฮ้อเหยี่ยวกูไอ้สัตว์พูดหลง ไอ้สัตว์กูไม่น่าติดจอห์นวิกเลย เราจะสู้ข้างล่าง ฮั่นเนี่ย ง่ายจังวะ ไม่ เหยี่ยวกูอยู่ไหน เอื้อ กูมีไอวอลปึ๊บ กูปิดทางไว้ เอ้ยไอ้หลังไอ้หลัง เฮือ กูกลางตรงนั้นกูโดนตรงนี้ไอ้ แตก เฮ้อลูกพ่อมันชื่ออะไรมึงอยู่นิ่งๆสิ อ๋อจำได้แล้วว่าชื่ออะไรผมตั้งชื่อมันว่า ไอ้คิงเยนลี่ ใช่ผมตั้งชื่อมันว่าไอ้คิงเยนลี่ คิงเยนลี่ลูกพ่อ บักคิง บักเคีย มาดิ มาดิครับ มาดิครับมึงแน่ กูรู้ว่ามึงเห็นกู นั่นกูว่าละ เหลือเหลือนิดเดียวกูก็จะยิงอะเอายังไง เหลือเหลือนิดเดียวกูก็จะยิง ผมรู้สึกได้ว่ามันต้องเกิดข้างผม งั้นผมจะตาย Likeable มาแล้ว อย่าเพิ่งยิงกูตายเอือ ใครวะเนี่ย ก็ฝากกดไลค์นะครับผมถ้ามีกดกูจะไปฆ่ามึงถึงที่ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ คาถา คาถานินจาไม้มึงอีกละ อ่ะอ่ะอ่ะวนไปวนมาละมึงอะ หากูวนไปวนมาละ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ผมจะใช้ดาบสู้กับเขา มาดิมาดิครับมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิผมจะใช้ดาบสู้กับเขา ที่นี่ เขาไม่มีเรียกว่าย่อ มาดิครับ มึงเสือกมาแต่ไหน ไม่ไหวละ แกบังอาจ แกบังอาจมารบกวนการสู้ของลูกผู้ชาย แกต้องตายเท่านั้น ติด ชวบกระโดดมา นี่กูได้ละ ไอ้สัตว์